อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรบ้านนาครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นข้าวโพดที่ผมปลูกไว้ครับ นี่นะครับข้าวโพดที่ผมปลูกไว้ อายุก็ประมาณสิบกว่าวันนี่แหละครับ แต่วันนี้เราจะมาดูว่า เราจะสูบน้ำระยะทางที่ไกลๆนี่ยังไงนะครับ ตอนนี้ดินแห้งแล้วนะครับ ได้เวลาสูบน้ำแล้ว ระยะทางก็ไกลครับ นู่น อันนี้จะเป็นข้าวโพดสีเหลืองครับ สีเหลืองทั้งหมด แล้วก็มีนี่ถั่วลิสงครับ กำลังขึ้นสวยๆเลย ระยะทางปั๊มน้ำประมาณ ร้อยเมตรครับผม เอาละ นี่นะครับ เครื่องที่ผมจะสูบน้ำก็คือ รถไถครับ เครื่องปั๊มน้ำแบบว่า สูบน้ำบาดาลครับ แถวบ้านเรียกว่าสูบน้ำบาดาล นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ น้ำจะขึ้นแรงไหมวันนี้ เดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับ เครื่องทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงปลายสายว่าน้ำมันจะแรงไหม ผมต่อน้ำด้วย พี วี ซี นะครับ ท่อประมาณ สองจุดห้า นิ้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันจะแรงไหมปลายสาย ระยะทางไกลขนาดนี้ เยอะมากครับ ประมาณ ครึ่งท่อหรือเลยครึ่งท่อขึ้นมานิดนึง ก็ขึ้นอยู่กับเราเร่งเครื่องด้วยครับ ไปแล้วครับ เต็มแล้วครับน้ำ ใช้เวลา บดุล